ก็หลังจากที่ผมปิดกล้องนะครับ เพราะว่า เพราะว่าฝนมันตก ตอนนี้ผมก็เปิดกล้องนะครับ ผมอยากจะลองนี่ว่าฝนตกแม่งจะทนหรือเปล่า มันมีเคสครับ แต่ว่าเคสมันรู้สึกว่าน้ำมันจะเข้านะฮะ ก็เดี๋ยวลองถ่ายแบบฝนตกๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยรถก็มอไซค์ก็วิ่งได้แค่เลนกลางเนี่ยครับ เลนเดียวนะครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นตึกช้างครับ แยกรัชโยธิน การจราจรแม่งติดมากเลยครับ แล้วก็มันติดเขาทำรถไฟฟ้าด้วยครับ ติดรถไฟฟ้าที่ทำไปลำลูกกา ดูครับ สภาพผมตอนนี้ เปียกจากข้างบนนะฮะ ลงไปยันไข่เลยฮะท่านผู้ชม ก็ไม่รู้จะ ไปแบบอีท่าไหนนะ เข้าบ้านเนี่ยตัวเปียก เหมือนมาตกน้ำเลยครับ โอ้ย นี่เป็นชีวิตจริงๆนะครับ ของมนุษย์เงินเดือนนะฮะ ดูครับ ดูมอไซค์ และดูคนอยู่ในรถเก๋งฮะ คือเราเลือกที่จะขี่มอไซค์เราต้องยอมเปียกครับ แต่วันนี้ผมเข้าเซเว่นไม่ทัน ไม่มีชุดกันฝน เปียกเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่ากล้องจะขึ้นฝ้าหรือเปล่านะครับ ถ้ามันขึ้นฝ้าก็ขออภัยไปด้วยนะ เพราะว่าข้างนอกมันเย็นครับ กล้องมันร้อน พอมันเกิดปฏิกิริยานะฮะ มันก็จะก่อตัวเป็นไอน้ำนะครับ ไปจับตรงข้างหน้ากล้อง ตรงเคสนะฮะ สงสัยผมต้องหลบก่อนนะมั้งครับ แน่นอนนะ โอ้ เปียกแล้ว ไปเลยเนี่ย ไปแล้ว เปียกแล้ว ไหนๆก็เปียกแล้ว เอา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 โอ้ ไม่หลบ ไม่หลบมาแล้ว ยังไงก็เปียกวะ ไป จะถึงบ้านแล้ว ใจ ใจอยู่บ้านแล้ว อยากจะนอนแล้ว <coughs> ขออนุญาต ไอครับ โอ้โห มามืดเลยครับ เนี่ยฮะ ดูรถเก๋ง รถกระบะ รถแท็กซี่นะฮะ ก็จอดกันแบบเหมือนลานจอดรถนะฮะ คือวันนี้ไม่ต้องไปไหนกันเลยอะ อยู่ อยู่กับที่ <laughs> แต่สองล้ออย่างเราซิกแซกได้ครับ ไปเรื่อยๆ เนี่ยตกหนักมาเรื่อยเลยฮะ ก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ ลองลองตากฝนแล้วก็คุยดูนะฮะ ไหนๆมันก็ <coughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ต้องถ่ายตอนฝนตกเนี่ย โอ้โห ดูข้างหน้าครับ ไปเขากระโจมโดนงี้ ตาย ตายเลยครับ มีเข็นยาวเลยครับ นะครับ พี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ดูไว้ครับ เผื่อจะได้เข้ามาผจญเพลิง โอ้ย ผจญภัยในกรุงเทพนะฮะ จะได้รู้ว่ารถมันติดขนาดไหน <coughs> โห น้ำป่ามา <laughs> น้ำท่วมแล้วครับ ตกแป๊บเดียวครับ โอ้จอดอยู่นี่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะผ่านเมเจอร์ไปนะฮะ เมเจอร์รัชโยธินก็จะถึงบ้านแล้ว ชีวิตไม่สิ้นครับต้องดิ้นต่อไป อ้าว สักเลนนี่ครับพี่ หมดท่าเลยครับผม เออ เปียกก็เปียกว่านี่ครับ แบตกล้องมันก็จะหมด ถ่ายไม่ให้หมดเลยครับตอนนี้ไข่เริ่มเย็นแล้ว <laughs> โอ้โห ตอนนี้รถเราก็เคลื่อนตัวทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด ดูครับท่านผู้ชม ขนาดรถมอเตอร์ไซค์ยังติดนะ เนี่ยยังจอดนะฮะ <coughs> ภาษาอะไรกับรถใหญ่ฮะกลับบ้านไปต้องรีบอาบน้ำครับ เดี๋ยวไม่สบายครับแหมขับรถยังมีอารมณ์กลางร่มนะครับ ดูดู <coughs> ดูครับ ขับรถตากฝนแต่กลัวเปียก แต่ไม่กลัวเป็นอันตราย เปียกจนจะทั้งตัวอยู่แล้วครับ แต่เขาก็ยังจะยืนยันที่จะกางร่มนะฮะ แล้วแต่ป้าแล้วกันครับ ไปไปไป ขอบคุณครับ <coughs> เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานครับฝนตก ไม่ได้หยุดได้หย่อน บางทีก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะฮะ คือเราอยู่ในรถเขาก็มาทำงานนะครับตากฝนตากแดด อย่างนี้ก็ชื่นชมครับ ถ้าไม่ได้ไถตังใครก็ ดีครับ กล้องมันน่าจะมืดแล้วนะ โอ้ย หนาวเว้ย โอ้ยหนาวครับ ก็ทางกลับบ้านผมผมก็จะใช้เส้นทางถ้าไม่เกษตรนวมินทร์ก็จะเป็น เสนาซอยหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายตรงแยกวังหิน เพื่อไปซอยลาดปลาเค้ายี่สิบสี่นะฮะ แล้วก็ตรงเข้าไปในซอยก็จะถึงบ้านแล้ว